อะอะไร กินอะไรคะอ้ำดิ แซ่บบอกอร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมเนี่ย อันนี้อร่อยไหมหึอร่อยไหมคะ อ้ำสิ โอ้โห
Yes. ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะปิดทีนี้ปิด เก่งจังเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อุ๊บ <laughs> เจ็บไหม
El pone. อัญญาดา อัญญา